เดี๋ยวไปหยิบแห้วกลุ่มนี้เป็นชาวเกาะใช่ไหมคะ กลุ่มนี้หนึ่งไหมคะ
อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งเลยนะ อันนี้กลุ่มหนึ่ง ไม่รู้ว่าแดนหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งในน้ำเกลือ หนึ่งไปหรือยังอันนี้กลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งครับ
อันนี้กลุ่มหนึ่งนะคะเกลือ
อันนี้นี่เจาะตรงไหนอ๋อตรงนี้
กลางก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวก้นเนี่ยจะข้าง
ทางไหนดีทางนี้เปล่าอ๋อ ทางนี้เปล่า
มันต้องสลับ
อ๋อ
ดีกว่า
อันนี้
ตรงไหนตรงกลาง
ก็เวลาเราเจาะถ้าเราเจาะอย่างเงี้ย เราจะใส่เข็มใส่น็อตยาก
อ๋อเจาะลึกลงไปลึกเนี่ย
ใช่ครับถ้าจริงๆ
อ๋อถ้าเจาะต้อง
เจาะเนี้ยแล้วเราคว่ำมันจะง่าย มันมือล้วงลำบาก
วัดจากปากวัดจากปาก
วัดจากปากลองวัดใหม่ วัดทางนี้ มันจะได้เจาะง่ายหน่อย
อันนี้เจาะตรงกลาง
อ๋อนี่เจาะตรงกลางโอเค
เครื่องชั่ง เท่าไหร่คะ200ค่ะแล้วก็บายก็2 ใช่